จากเด็กน้อยที่มีพลังจิต มีพ่อเป็นสายลับ มีแม่เป็นนักฆ่า ความบันเทิงที่จะเกิดขึ้นใน Spy X Family นั้น เป็นอะไรที่น่าลุ้นและน่าสนุกมากๆเลยทีเดียวนะครับผมวันนี้ผม ImARM Tv นะครับจะพาทุกคนนะครับมาทำความรู้จักนะครับ 10 เรื่องจริงของน้องอาเนีย ฟอร์เจอร์นั่นเองนะครับ หลายๆคนนะครับที่ดู Spy X Family แล้วนะครับไม่ว่าจะทางสตรีมมิ่งหรือว่าจะอ่านมังงะมาก็ตามนะครับผม หลายๆคนเนี่ยก็จะชื่นชอบน้องอาเนียเป็นพิเศษเหมือนกันนะครับอย่างตัวผมเนี่ยก็ชื่นชอบน้องอาเนียเป็นอะไรที่แบบมีมสุดๆนะครับเป็นตัวละครที่มีอารมณ์ขันนะครับมีความที่เป็นเสน่ห์ของตัวละครตัวนี้จริงๆนั่นเองเนาะซึ่งน้องอาเนียนะครับเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับผิวสีขาวนะครับผมในตาของเธอนั้นมีตาสีเขียวนะครับผมสีชมพูนั่นเองเนาะซึ่งน่ารักมากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นการกระทำของเธอหรือความใสซื่อบริสุทธิ์ของเธอนั้นเป็นอะไรที่มีมมากๆในการ์ตูนเรื่องนี้เลยครับ ผมในสายตาของลอยฟอยเจอร์นั้นน้องอาเนียเนี่ยมีอายุราวๆนะครับประมาณ 4-5 ขวบนั่นเองเนาะแต่ว่าด้วยการที่เขามีพลังจิตนะครับของน้องอาเนียเนี่ยทำให้นะครับอ่านใจหรืออ่านความคิดของลอยฟอร์เจอร์ได้นะครับผมอาจจะทำให้น้องอาเนียตอบมาว่าอายุของเธอนั้น 6 ขวบนั่นเองนะครับผมซึ่งในเอกสารการปลอมแปลงเธอมีอายุ 6 ขวบในเอกสารนั้นนั่นเองนะครับจริงๆแล้วนะครับน้องอาเนียเนี่ยเคยมีชื่ออีกชื่อหนึ่งนะครับชื่อว่าตัวทดลอง 007 นั่นเองเนาะน้องอาเนียเนี่ยก็มีความชื่นชอบนะครับในถั่วลิสงเป็นอย่างมากเลยนะมีฉากหนึ่งฉากนะครับที่ตอนนั้นเนี่ยลอยนะครับได้พาน้องอาเนียเนี่ยไปข้างนอกนะครับแล้วก็น้องอาเนียเนี่ยมีอาการร้องไห้นะครับซึ่งลอยก็คิดอะไรไม่ออกนะครับก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะซื้อถั่วลิสงให้กินนั่นเองนะครับก็เลยทำให้น้องอาเนียนั้นหยุดร้องไปเลยนั่นเองนะเพราะว่าถั่วลิสงเนี่ยเป็นอะไรที่น้องอาเนียนี่ชื่นชอบเป็นอย่างมากเลยครับ หลังจากที่น้องอาเนียได้เข้าไปในโรงเรียนอีเดนแล้วนะครับความบันเทิงมันก็เกิดขึ้นในช่วงเทอมแรกของการเข้าไปเรียนในโรงเรียนอีเดนเนี่ยน้องอาเนียเนี่ยแสบมากๆเลยนะครับผมซึ่งเธอเนี่ยเป็นนักเรียนคนแรกในโรงเรียนอีเดนนะครับที่ได้โทนิโทคนแรกและก็สเตล่าสตาร์คนแรกนั่นเองนะครับ น้องอาเนียเนี่ยมีความสามารถพิเศษอยู่หนึ่งอย่างนะครับผมนั่นก็คือการเรียนภาษาคลาสสิกได้เก่งมากๆเลยนะครับแต่ว่าน้องอาเนียเนี่ยเป็นอะไรที่ห่วยแตกมากเกี่ยวกับการเรียนนั่นเองเนาะวิชาอื่นน้องอาเนียแบบโหห่วยสุดๆครับ จุดแข็งของน้องอาเนียนะครับเป็นอะไรที่หลายๆคนเนี่ยอยากจะมีมากเลยนะครับนั่นก็คือการอ่านความคิดของคนรอบข้างนะครับหรือใช้พลังจิตอ่านความคิดของคนรอบๆข้างนั่นเองเนาะซึ่งทำให้เธอนั้นมีไหวพริบปฏิภาณที่สูงมากๆเลยนะครับเนื่องจากการอ่านความคิดของคนรอบข้างรู้ว่าคนรอบข้างเนี่ยคิดอะไรอยู่นะครับน้องอาเนียก็สามารถเบี่ยงประเด็นตรงนู้นตรงนี้ไปได้นั่นเองนะครับ ส่วนจุดอ่อนของน้องอาเนียนะครับผมซึ่งเธอเนี่ยเป็นเด็กที่อ่านใจคนอื่นได้จริงนะครับแต่ว่าเนื่องจากเธอไม่สามารถควบคุมพลังจิตของเธอได้นะครับเพราะว่าเธอเนี่ยสามารถอ่านความคิดของคนรอบข้างได้เกือบทั้งหมดเลยนะครับถึงทำให้เธอรู้สึกเวลามีคนเยอะๆนะครับเลยทำให้เธอเนี่ยไม่ชอบการที่เธอเนี่ยไปอยู่ใน กลุ่มคนเยอะๆหรือคนหมู่มากนั่นเองนะครับแล้วก็จุดอ่อนของเธออีกอันนึงนะครับในคืนเดือนดับเนี่ยเธอไม่สามารถใช้พลังจิตอันนี้ได้เลยนั่นเองนะครับหลังจากที่เธอได้สเตลล่าสตาร์1อันนะครับผมในมังงะเนี่ยเธอได้สุนัข1ตัวนั่นเองนะครับมาเป็นเพื่อนร่วมบ้านนะซึ่งหมาตัวนี้นะครับเป็นหมาขนสีขาวตัวใหญ่นะครับชื่อว่าบอลนั่นเองเนาะซึ่งบอลเนี่ยได้มาจากการที่เธอเนี่ยไปเที่ยวเล่นนะครับแล้วเธอก็นึกถึงการ์ตูนสายลับที่เธอดูนั่นเองนะครับชื่อว่าบอลแมนครับน้องอาเนียเนี่ยเป็นอะไรที่กลัวมากๆนะครับในการที่อยู่คนเดียวนะครับหรือแบบว่าโดนทอดทิ้งนั่นเองเนาะเพราะว่าเธอเนี่ยย้ายบ้านมาถึง4ครั้งแล้วนะครับผมเนื่องจากการที่เธอหนีออกมาจากสถาบันทดลองนะครับแล้วก็การที่เธอเนี่ยไม่สามารถอยู่กับคนอื่นได้เลยนะครับการที่เธอถูกย้ายบ้านมาถึง4ครั้งเนี่ยทำให้เธอรู้สึกอาจจะถูกแยกออกจากครอบครัวนี้เหมือนกันนั่นเองนะครับอันนี้นะครับก็เป็น10เรื่องราวนะครับของน้องอาเนียนะครับผมถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้อีกนะครับก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปวิดีโอแบบนี้ต่อไปนั่นเองเนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับวันนี้นะครับก็สวัสดีครับบ๊ายบาย